อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ช่างทันนะวันนี้เรามาอยู่ ในป่านะครับผมพอดีพาจะพามาพูมาดูเอ่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมที่ว่ามีพิษ ต่อระบบประสาทนะครับผมเอ่อแล้วก็เป็นศาสตร์ภูมิปัญญาโบราณด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาชมนะครับผมเนี่ยต้นนี้ครับผมต้นที่อยู่หน้าเรานี่เลย นะครับผม อ่าต้นใหญ่นะครับผมต้นใหญ่ประมาณนี้ นะครับผม เนี่ยครับผมมีน้ำยาง นะครับผมมีน้ำยางไหลลงมา เนี่ย ครับผม เนี่ยย้อยลงไปในนี้นะครับผม เราทำการกรีดมันเมื่อตะกี้นี่เองครับผม เอ่อต้นนี้ก็คือ ต้นยางน่องนะครับผมยางน่องเป็นต้นไม้มีพิษประเภทหนึ่งนะครับผมที่ว่า เอ่อคนโบราณเขาใช้สำหรับการล่าสัตว์เดี๋ยวผมจะพาออกไปชมข้างนอกนะครับผมพอดีอยู่ตรงข้างกอไผ่ มาดูกันครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปทางป่านะครับผม อันนี้นะครับผม นะครับ เราจะพามาชมข้างนอกนะครับผม เนี่ยครับผม ต้นใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับผม สูงนะครับผม หนวก กำลังจะผลัดใบนะใบเหลืองๆเนี่ยต้นผิวเรียบๆเนี่ยครับผม ลงมาข้างล่างนี้ นะครับ เนี่ยต้นใหญ่ ใหญ่มากนะครับผมต้นนี้ ต้นนี้อายุเกือบ อ่าคำนวณประมาณร้อยกว่าปีนะครับผมต้นนี้ร้อยกว่าปี เดี๋ยวเรามาชมใบเขาว่าใบเขาเป็นยังไง เนี่ยครับผมใบ เนี่ยครับผมใบของเขาจะอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะครับผม เนี่ยครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีขนนะครับผม ต้นก็จะมีน้ำเลี้ยงไหลออกมานะครับผม เดี๋ยวเราไปชมข้างนอกครับผม อยู่ในสวนปาล์มนะครับผมผมเพิ่งมาเจอเหมือนกันนะครับผม เป็นยาสมุนไพรนะครับผมเนี่ย ต้นบะลุ่มนะครับผม อยู่ข้างบนนู้นค่อนข้างสูง ผมกล้องหลังผมเสียนะก็เลยขอเปิดกล้องหน้า ว่าครับผมใบเขา ต้นใหญ่ นะครับผม ขอถามว่ามีต้นพันธุ์ไหมก็มีนะครับผม เนี่ยครับผมมีเบี้ยผมก็กำลังเพาะพันธุ์นะครับเนี่ยครับผมเบี้ยเขา เนี่ยคือเบี้ยนะครับผม เบี้ยเขาขนาดเล็ก ก็เป็นต้นไม้ที่ ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับผม ก็ควรอนุรักษ์ไว้นะครับผมเป็นต้นยางน่องนะครับผม เอ่อยางน่องนั้น เอ่อภาษา ชาวบ้านก็จะเรียกว่าต้นยางน่องนะครับผมมันเป็น เอ่อต้นไม้ชนิดนี้ครับผมมันมีสาร พิษอยู่ในน้ำเลี้ยงนะครับผมของยางของเขาคือสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าแอนติอาร์แอนทีอารินนะครับผมโคเรียไกลโคไซด์ซึ่งเพื่อมันเข้าสู่กระแสเลือดเราเนี่ยครับผมมันจะไปหยุด ระบบประสาทการเชื่อมต่อของหัวใจเรานะครับผมมันเลยทำให้เรานั้นหัวใจฉับพลัน หัวใจวายฉับพลันในระยะแค่ถ้า เอ่อเข้ากระแสเลือดเราได้นะครับผมในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเราจะหัวใจหยุดเต้นในภายหนึ่งนาทีนะครับผม ถ้าเป็นสัตว์ตัวขนาดเล็กก็จะอยู่ประมาณไม่กี่วินะครับผมก็เป็นพืชที่ อีกหนึ่งชนิดที่ ค่อนข้างอันตรายนะครับผมแล้วก็ คนที่ถอนพิษได้นะครับผมชนิดนี้นะครับผมก็จะมีอยู่แค่คนที่ใช้เท่านั้นนะครับผมถ้าคนที่ไม่ได้เรียนหรือไม่ได้ใช้มาเขาก็จะไม่รู้วิธีการถอนพิษนะครับผมถ้าหากเราโดน ลูกดอกหรือว่าคนในสมัยก่อนเขาจะใช้สำหรับอาบหน้าไม้กับลูกธนูหรือว่าใช้กับลูกดอกนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเป็นต้นไม้ชนิดนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะเอายางไปตกผนึกกลายเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เอามาเคลือบที่หัวลูกดอกก็สามารถยิงนะครับผมเมื่อเข้ากระแสเลือดมันก็จะทำงานเพื่อหยุดเซลล์ประสาทเรานะครับผมเป็นต้นไม้ที่ อีกหนึ่งชนิดที่สำคัญนะครับผมก็วันนี้ผมไม่ได้ทำมีดก็เลยพามาชมนะครับผมพอดีบางท่านอาจจะ อยากเห็นนะครับผมว่ามันเป็นยังไงครับต้นยางน่องนะครับผมนี่คือยางน่องนะครับผมยางน่องที่ว่า มีมากแล้วครับผมทางภาคใต้บ้านผมนะครับแถวสตูลสุราษฎร์นะครับผมแถวแถวเขตระนองนะครับผมก็มีเยอะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่าใหญ่แต่ว่าคนที่มีความรู้ในการใช้มีน้อยนะครับผมเอาปัจจุบันผมศึกษาใช้มาเพื่อ เอ่อทำงานวิจัยเพื่อศึกษา เอ่อใช้เป็นยานะครับผมเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกับระบบประสาทของเรานะครับผมก็ยังหาวิธีการใช้ประโยชน์ของเขาอยู่นะครับผมเป็นยาพิษที่ใช้ในแง่ของสิ่งที่มีประโยชน์ก็มีนะครับผมสิ่งที่เป็นโทษก็เป็นโทษนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใกล้ๆอีกนะครับผมว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยครับผมพื้นผิวเขาก็จะ เอ่อต้นนี้จะมีอายุนะครับผมถ้าต้นมีอายุเขาจะมีรอยแตกหยาบนะครับผม รอยแตกหยาบแต่ถ้าต้นที่เขายังอายุน้อยๆเขาก็จะมีผิวเรียบแบบนั้นนะครับผมคล้ายๆแบบนั้นนะครับผมนั่นน่ะ ผิวเรียบก็นี่ก็เป็นต้นใหญ่นะครับผมมีน้ำเลี้ยงนะครับผมน้ำเลี้ยงเป็นยางไหลออกมานะครับผมเป็นศาสตร์ภูมิปัญญานะครับผมตัวนี้อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับผมอยู่ติดกับชายป่า ก็เป็นพืชที่เริ่มหายากแล้วครับผมก็วันนี้ ก็ขอจบความรู้ไว้เท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปชมต้นยางน่องเครือนะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปใน YouTube นะครับผมมีความรู้ดีๆให้อีกนะครับผมสวัสดีครับ